สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะ TALK TODAY พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากแขกรับเชิญ ที่นำเรื่องราวและสาระดีๆมาพูดคุยกัน วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก แขกรับเชิญที่จะให้เกียรติมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องศูนย์อาเซียน นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกับเรื่องราวรายละเอียดกับแขกรับเชิญของเรา วันนี้ผมอยู่กับท่าน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดอุดรธานีเดี๋ยวให้ท่านได้แนะนำตัวก่อนที่เราจะพูดคุยกันนะสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับผม
ครับก็รบกวนท่านได้แนะนำตัว
แล้วผมว่าที่ร้อยตรีสมปองวิมาโรมผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอุดรธานี
ครับ
หรือเรียกย่อๆว่าสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานีครับผม
คือเข้าใจเลยว่ากศน
ครับ
นะง่ายๆดีเพราะที่ท่านผอ.ไล่เรียงมาชื่อค่อนข้าง
ครับแล้ว ยาว
ยาวมาก
แต่ถ้าพูดกศน.ทุกคนรู้จักครับ
เอาละ
ครับ
ก็ยังไงก็ให้เข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะฮะกศน.
ครับผม
จังหวัดมีเรื่องราวที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วว่าเราจะมีประเด็นมาพูดคุยกันนะฮะ เราก็คงจะเริ่มกันที่คำว่ากศน.
ครับ
นะฮะ คำว่ากศน.ที่เรารู้จักและคุ้นเคยมีหน้าที่อะไรมั้ง
บทบาทของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเราก็มีบทบาทที่สำคัญก็คืออันแรกคือจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอันที่สองก็คือสนับสนุนการศึกษาในระบบนะครับ แล้วก็สำหรับการจัดการศึกษานอกระบบนี่ที่เราจัดอยู่ขณะนี้ก็คือในรูปแบบของการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ครับ
ที่เป็นหลักสูตรเดียวกับในระบบโรงเรียนแต่มีวิธีการที่ยืดหยุ่นในการที่ยอมรับความรู้และประสบการณ์ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะใช้เวลาในการเรียนลดลงนะครับแล้วก็ในหลักสูตรระยะสั้นเราก็จะในรูปแบบของวิชาชีพเรื่องของการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนนอกจากนั้นเราก็จัดการศึกษาตามอัธยาศัยการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่ก็เห็นอยู่ในรูปแบบของห้องสมุดประชาชนนะครับหรือรูปแบบของการจัดการศึกษาในชุมชนก็จะมีกศน.ตำบลที่รองรับแล้วก็มีบ้านหนังสืออัจฉริยะมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆไอ้สิ่งเหล่านี้ในรูปแบบของการศึกษาตามอัธยาศัยนี่คงต้อง เราต้องไปจัดโครงสร้าง พื้นฐาน ให้มันมีความสะดวกสบายให้ง่ายต่อการเข้าใช้บริการ
ครับ
เพราะรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัยนี่เป็นรูปแบบที่ไม่ใช่จะใครบังคับใครแต่เป็นความที่เขาสนใจแล้วก็ต้องการ
คือหนึ่งมีความสนใจสองมีประสบการณ์ที่เขาต้องการอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรลักษณะนี้
นะครับ ใช่อันนี้เป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติจริงๆของวิถีชีวิตคนอยากเรียนรู้เรื่องอะไรสนใจเรื่องไหนเขาก็จะไปเรียนรู้เรื่องนั้นครับนี่คือบทบาทที่สำคัญของสำนักงานกศน.ครับ
ครับผมอาเซียนนี่ เห็นบอกว่าเรามีการเตรียมการมา พร้อมที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอยู่แล้ว วันนี้ในส่วนของทางกศนนี่ก็มารองรับในตรงนี้ แล้วการดำเนินการนะ
คือในรูปของศูนย์อาเซียนศึกษาจริงๆแล้วทางเราก็ได้ดำเนินการมา3 ปีแล้ว
ครับ
โดยให้มีศูนย์อาเซียนศึกษาในทุกอำเภออำเภอละ1แห่งขึ้นมาเพื่อที่จะ เตรียมความพร้อมประชาชนของเราโดยเฉพาะคนในจังหวัดอุดรธานี
ทุกอำเภอขออนุญาตนะโทษทีไอ้คำว่าทุกอำเภอดิ
ทุกอำเภอครับ
อุดรธานีของเรามี20อำเภอ
20 อำเภอครับ
แสดงว่าเรามีศูนย์อาเซียนใน
20 แห่ง
20อำเภอเลย
ครับผม
อ๋อแต่กระบวนการการเรียนการสอนอะไรเนี่ยลักษณะเหมือนกันหมดไหมครับ
ก็มีอยู่2รูปแบบคือหลักสูตรระยะยาวที่เราเรียกหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคภาษาอังกฤษหรือเราเรียก English Program หรือ EP นั่นเอง
ครับ
นะครับซึ่งขณะนี้ที่จังหวัดอุดรธานีดำเนินการเปิดสอนอยู่ที่กศน.อำเภอหนองหานและกศน.อำเภอเพ็ญนะครับ
ครับ
ที่ละ1ห้องนะครับตอนนี้เราก็เปิดมาเป็นปีที่ 3 เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษคือจบได้ม.ต้นหรือม.ปลายหลักสูตรภาษาอังกฤษเลยครับ
เปิดเฉพาะภาษาอังกฤษ กับย้อนไปในอดีตเนี่ยอุดรเองเนี่ยเราก็คุ้นเคยกับ GI ที่เคยเข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ตรงนี้
ครับนี่คือเสมือนว่าเรามีทุนอยู่แต่เราไม่ได้ใช้ให้เต็มที่
ครับ
โดยเฉพาะภรรยาที่เขาเป็นคนไทยเราเนี่ย เราก็ทราบกันว่าหลายท่านไม่ได้เรียนสูงแต่ทำไมที่สามารถสนทนาภาษาอังกฤษได้เก่งอ้าวเพราะฉะนั้นการสอนภาษาให้ชาวบ้านก็เหมือนกันเราไม่ต้องเอาอาจารย์ที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาสอนเพราะฉะนั้นเอาคนเหล่านี้มาสอน
เวลาสนทนานี่เก่งมาก อ๋อ
ก็จะมีความคือไม่กลัวใช่ไหมถ้าเอาคนเก่งๆมาสอนมันสอนเขาก็จะสอนตามแพทเทิร์นของเขารูปแบบของเขาก็จะฟังดูจะเรียนยาก
ก็ พูดง่ายเรียนแบบมีไวยากรณ์
ครับ ครับเรียนใช้แกมมาเรื่องเทนเรื่องอะไรเนี่ยลำบาก
เรียนศัพท์เรียนไวยากรณ์นี่มันลำบาก ไม่เหมือนเราสื่อสารกันแบบธรรมชาติ
ครับถูกครับ
ใช่ไหมเซฮัลโหลแค่นี้
ครับ
<laughs> มันก็จะเป็นไปโดยธรรม
เพราะธรรมชาติภาษาเกิดจากการฟังแล้วค่อยพูดตาม
ครับ ครับ
นะครับเรื่องการเขียนการอ่านค่อยว่ากันทีหลังเพราะฉะนั้นเราใช้สอนแบบธรรมชาติของภาษา
อ่า ครับ
ก็จะทำง่ายๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีนโยบายที่จะให้ทุกจังหวัดเนี่ยให้ทุกอำเภอเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของบุคคลเหล่านี้มาช่วยกันสอนทั้งเขยฝรั่งแล้วก็ตัวภรรยาที่เป็นคนไทยนะครับมาช่วยสอนเพื่อที่จะให้ เราขยายได้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือว่าถ้าคนเหล่านี้ ที่มีอยู่แล้วไม่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดเราเราก็จะน่าเสียดายมากที่เราเสียดายโอกาสเพราะฉะนั้นการแข่งขัน ในเรื่องของเวทีประชาคมอาเซียนเนี่ยผมว่าจังหวัดอุดรเนี่ยเราก็ทราบว่าเป็นศูนย์กลางอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงด้วยมีโอกาสเยอะแต่ถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมของคนในอุดรธานีหลายๆหน่วยงานก็จะเตรียมพร้อมตามบทบาทภารกิจของตัวเองแต่สำนักงานกศนนี่ก็จะมีบทบาทในการให้ความรู้ในการจัดการศึกษา โดยที่กศนอำเภอเป็นหน่วยจัดของเราเป็นหน่วยส่งเสริมสนับสนุนจังหวัดนี่เป็นหน่วยส่งเสริมสนับสนุนแต่กศนอำเภอก็เหมือนกับโรงเรียนที่จัดการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเราทุกพื้นที่คือนอกจากอำเภอแล้วรวมถึงทุกตำบลถ้าเราได้มีความตื่นตัวแล้วก็ใช้หลักวิธีการจัดการศึกษาในรูปแบบนี้ก็จะทำให้คนอุดรธานีเราถือว่าเป็นคนที่จะพูดใช้ภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนในหลายจังหวัดนะคิดว่าจะเป็นแบบนั้นในอนาคต
ก็แสดงว่าเป็นการกระจายด้านการศึกษาได้อย่างทั่วถึงแล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยทางกศนเองมีครูต่างชาติ ที่มาร่วมกระบวนการอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมาร่วมสอนกับทางกศนเนี่ยมีมากน้อยขนาด
คือตอนนี้กำหนดให้มีอำเภอละหนึ่งไว้ก่อนแต่ที่อำเภอเมืองนี่ทราบว่ามีมากกว่านะครับ3 ถึง 5 คนแล้วก็วันเสาร์เขาจะรวมกลุ่มกันโดยเฉพาะคนที่มีความสนใจที่จะอยากรู้ภาษาอังกฤษก็มาร่วมกันเรียนโดยที่มีวิทยากรมาสอนวิทยากรนี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอาสาสมัครนอกจากนั้นเราก็ยังมีครูคนไทยที่ว่าเนี่ยที่เป็น ชาวต่างชาติเนี่ยนะครับก็มาช่วยอีกทางหนึ่ง ก็คิดว่า เราน่าจะไปได้ดีนะครับไปได้ดีแล้วก็คิดว่าจะก้าวทันเพื่อนเขาหน่อยครับ
แสดงว่าที่ท่านผอ.พูดถึงเนี่ย ท่านพูดเหมือนค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยไอโครงการของเราเนี่ยทำให้ มี ประชาชนนะเราต้องเรียกว่าประชาชนให้ความสนใจเข้ามาร่วมโครงการนี้แต่ทีนี้ จากโครงการตรงนี้เนี่ยท่านผอ.พอที่จะประเมินได้ไหมว่าเสียงการตอบรับจากประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยในพื้นที่ที่กศนได้รับผิดชอบเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
คือจริงแล้วเราต้องตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อมีนโยบายตรงนี้เราก็ได้พัฒนาบุคลากรของเรา
ครับผม
นะครับโดยเอาครู มาอบรม
ฮะ
นะครับให้รู้จักทักษะมีทักษะในการสอนภาษาอังกฤษด้วยนอกเหนือจากอาศัยชาวต่างชาติแล้วกลุ่มเป้าหมายที่ว่าแล้วนะครับก็เอาครูมาพัฒนาในการ
ครับ
การจัดการสอนภาษาอังกฤษว่าทำไงให้ภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาง่ายให้มันเป็นธรรมชาติแล้วรูปแบบวิธีการสอนอย่างไรที่สอนแล้วก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เราก็ได้มีการพัฒนาบุคลากรหลังจากนั้นก็มอบทางอำเภอไปสำรวจ ผู้ที่สนใจเรียนแล้วเราก็จัดหาวิทยากรที่เรามีอยู่นะครับก็มาจัดการเรียนการสอนให้กับกลุ่มเป้าหมายทีนี้ทางกศน.อำเภอซึ่งเป็นสถานศึกษาก็ไปดำเนินการที่ว่านะครับ ไปสำรวจหาผู้เรียนเราก็แต่งตั้งวิทยากรขึ้นมารับผิดชอบในการจัดการเรียนการสอนเดี๋ยวบทบาทนี้ก็จะเป็นบทบาทที่กศน.วันนี้ทางกศน.อำเภอเมืองแล้วก็กศน.อำเภอหนองหาน
จะมาให้รายละเอียด
นะครับ จะได้ให้รายละเอียดว่าหลักสูตรระยะยาวที่เราเรียกว่า English Program เนี่ยจัดอย่างไรหลักสูตรระยะสั้นจัดอย่างไรแล้วกลุ่มเป้าหมายเขาได้ประโยชน์อะไรยังไง
สนับสนุนโดยสมาคมกีฬาจังหวัดอุดรธานี
ครับท่านผู้ชมฮะ ช่วงนี้เรามาพบกับ ผู้ที่มีบทบาท ที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของความรับผิดชอบใน โครงการ EP หรือ English Program ของกศน.อุดรธานีเรา วันนี้แขกรับเชิญก็พร้อมที่จะ มาพูดคุยในรายละเอียดตรงนี้แล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนที่เราจะได้พูดคุยกันตรงนี้เนี่ยอยากจะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนให้ แต่ละท่านนะฮะได้แนะนำตัวคงจะเริ่มที่ท่านผอ.อำเภอเมืองก่อนนะเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมวิษณุกล้าวิจารณ์ครับผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองอุดรธานี ครับ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางนวลชวีภูดินผอ.กศน.อำเภอหนองหานค่ะ
โครงการนี้มีทั้งโครงการระยะสั้นและก็โครงการระยะยาว
ครับ
ไอ้ระยะสั้นและระยะยาวมันแตกต่างกันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้ท่านผอ.
ได้ช่วยอธิบายนิดนึง
ในส่วนของอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ได้จัดการศึกษาในระบบแบบกลุ่มสนใจกับระยะสั้น ซึ่งไม่ได้จัดระยะยาว
ครับ
ในเรื่องของ ระยะสั้นเนี่ยเราจะใช้เวลาเป็นเกณฑ์ จะใช้เวลาตั้งแต่ 30 ชั่วโมงไปจนถึง 200 ชั่วโมง แล้วแต่ความสนใจของผู้เรียน
ครับ
ถ้าผู้เรียนมีเวลาก็อาจจะถึง 200 ชั่วโมง ผู้เรียนไม่มีใครมีเวลาก็อาจจะได้ 50 ชั่วโมง 100 ชั่วโมงก็แล้วแต่
แสดงว่าดูที่ความพร้อมของผู้เรียนแต่อย่างน้อยในระยะสั้นเองเนี่ยถึงแม้จะเป็น
ใช่ครับ
ระยะสั้นแต่จะไม่ได้สั้นมากนัก
ครับก็ยาวพอสมควร
ประมาณนะประมาณกี่เดือน
เรียนวันละ3 ชั่วโมงเสาร์อาทิตย์
วันละ 3 ชั่วโมงเฉพาะเสาร์และก็อาทิตย์
ครับ ครับผม ถ้าเขามีเพราะว่าประชาชนที่มาเรียนส่วนใหญ่จะมีเวลาว่างในช่วงเสาร์อาทิตย์
ครับผม
วันธรรมดานี่ก็จะไม่ค่อยมีเวลามาเรียนเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยใช้เวลาเสาร์อาทิตย์
กำหนดไหมฮะว่าเป็นภาคเช้า ไอ้3 ชั่วโมงเนี่ย เช้าหรือบ่ายหรือยังไง
อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้เรียนเหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับผู้เรียนกำหนด
ครับผมกำหนดกันเองว่าคุณจะเรียนเช้าเรียนบ่ายเรียนยังไง
ครับผม
ครับในช่วงเวลาที่เรากำหนดว่า100 ชั่วโมงนะเราก็กำหนดเป็น100 ชั่วโมงแล้วก็จัดโปรแกรมตามนั้น
ครับ
ครับ
อันนี้คือระยะสั้นนะฮะ
สองปี ครับผม
ทีนี้มาว่าถึงเรื่องระยะยาวกันมั่งระยะยาวเป็นไงมั่งหลักสูตรนี้ฮะ
สำหรับ หลักสูตรนะคะ English Program นั้นระยะยาวกว่าใช้เวลาเรียน2ปีเต็มนะคะ
อืม
เป็นหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่เป็นภาคของภาษาอังกฤษ
ครับ
นะคะซึ่งผู้ที่จะเรียนกับเราต้องจบระดับม.ต้นก่อนนะคะคุณสมบัติ
ต้องจบก่อน
ค่ะจบแล้วแล้วก็มาสมัครเรียนกับเรา
เดี๋ยวจบม.ต้น
จบม.ต้นคือม.3 ไงคะ
หลักสูต รระยะยาวต้องจบม.ต้นก่อน
ใช่ค่ะ
ส่วนระยะสั้นเนี่ยจบระดับไหน
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่ได้กำหนดครับ
ไม่กำหนดสามารถที่จะหมายถึงว่ารับบุคคลทั่วไป
แล้ว ครับทั่วไปก็มา
ค่ะ
ที่สนใจอยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
สมัคร
ใช่
ครับ
แสดงว่าเป็นการใช้เป็นการเรียนเพื่อสื่อสารในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่น่าถึงเป็นหลักสูตรระยะสั้น
ค่ะนั่นคือความต่าง
ครับผม
เดี๋ยวจะพึ่งนะ
ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยแต่เดี๋ยวผมสงสัยเรื่องระยะสั้นนิดนึงถ้าสมมติเรียนไปแล้วเนี่ย นะฮะ
ครับ
ไอ้ที่ไม่จบหลักสูตรระยะเวลาที่ท่านผอ.กำหนดมานี่ก็ถือว่า ไม่ได้รับใบประกาศไม่จบแต่ว่ามีไหมที่ว่าคือเรียนไปแล้วเนี่ยเขาติดใจอ่ะบางทีอยากจะมาเรียนอีกยังอนุญาตให้เขาเรียนต่อไหม
ไม่จบ ครับ อนุญาตครับ ถึงแม้ว่าเขาคุณจะผ่านไปแล้ว100 ชั่วโมง ถ้าเปิดอีกคุณก็สามารถที่จะมาลงเพิ่มได้อีก
เข้ามาได้อีก
เข้ามาได้อีก
เอาจนเชี่ยวชาญเลย
จนเก่งสามารถ
จนเก่งเลยสามารถที่จะ
พูดคุยกับฝรั่งได้
say hello ได้แบบคล่องแคล่วว่องไวอ๋ออย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผม ครับ
ทีนี้ในส่วนของท่านผอ.หนองหาน
ค่ะอันนี้เป็นหลักสูตรระยะยาวนะคะ
ครับผม
คุณสมบัติผู้เรียนก็คือต้องจบม.3 ซะก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็สำรวจความต้องการเผอิญว่าอำเภอหนองหานเนี่ยโชคดี
ครับ
เพราะว่าเรามีมรดกโลกคือบ้านเชียง
เป็นแหล่งมรดกโลก
ค่ะ คือเราดูแล้วว่าชัยภูมิเราดี
ครับ
นะคะแล้วก็มีผู้สนใจจริงโดยเราสำรวจความต้องการ คือเรามีพ่อค้าประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บริเวณแถวนั้น ซึ่งเขาทำหน้าที่เขาคือขายของ
ครับ
นะคะดิฉันมองเห็นประโยชน์การใช้งานตรงนี้ก็ได้สำรวจความต้องการ
อืม
เราเห็นว่าเราจำเป็นต้องใช้เรื่องของการภาษา
ใช่แน่นอน
เรื่องของการสื่อสาร
เพราะแขกต่างประเทศมาเยอะ
ถูกค่ะเราได้รับแขกทุกวัน วันละหลาย ๆ รอบ
ครับผม
หลังทั้งทั่วโลกมาหาเราหมด เพราะฉะนั้นการสื่อสารจำเป็นต้องใช้ในเรื่องของการพูดเรื่องการขายของ
อืม
ในเรื่องของการแนะนำสถานที่
อืม
นะคะต่างๆ มองเห็นตรงนี้เราก็จัดหลักสูตรระยะสั้นก่อน พอหลักสูตรระยะสั้นเสร็จเราได้รับโปรแกรมได้รับนโยบายตรงนี้ เราก็สำรวจความต้องการมีคนที่จะเรียนต่อในระยะยาวไหม คือต้องใช้หลักสูตร 2 ปีเต็มนะคะในการเรียนการสอน
อืม
ทีนี้โชคดีอีกคือบ้านเชียงเนี่ยมีลูกเขยฝรั่งเยอะ ในการสื่อสารเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่เฒ่าหรือเป็นภรรยา
อื
นะคะ ก็ต้องสื่อสารกันได้รู้เรื่อง
ม ครับครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเป็นสามีได้มีสามีฝรั่ง ถ้าไปเมืองนอกเนี่ยถ้าอยากทำงานไปอยู่บ้านเมืองเขาต้องเรียน
มีชัยภูมิที่เหมาะสมนะ
กับเขา ต้องเรียนกับเขานะคะ
<laughs>
ทีนี้เราสำรวจก็เลยมีภรรยาฝรั่ง
อืม
มีแม่ทัพฝรั่ง
ครับผม
นะคะ แล้วก็คนที่ขายของปริมณฑลแถวนั้น
อืมอืม
มาเรียนกับเรา โดยเราบอกว่าใครมาก่อนได้รับก่อนได้เรียนก่อนนะคะ
อืม
คือเรารับแค่หนึ่งห้อง 30 คน
อืม
ก็ปรากฏว่ามาจนล้นจนเราสกรีนเอานะคะ
อ๋อใช้วิธี
สกรีนเอาแค่ 30 คนเท่านั้นมาเรียน
ต้องมีการสอบสัมภาษณ์ไหม
สัมภาษณ์เอาค่ะ
อืม
ว่าคุณจำเป็นต้องใช้จริงไหม
คุณต้องมีพื้นฐานด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแล้วมันต้องเรียน 2ปี
คือหนึ่งความจำเป็นต้องใช้
ใช่
เราดูก่อนนะคะความจำเป็นต้องใช้จริง
ครับ
ๆเพราะจริง
อืม
ๆ แล้วโปรแกรมหลักสูตรตัวนี้ต้องเสียตังค์นะคะ เดิมทีต้องเสียคนละ6,000 บาท
อืม
แต่ด้วยความโชคดีนะคะว่าพอสำรวจไปแล้วเราได้รับแล้วนะคะ ปรากฏว่านโยบายเบื้องบนก็ไม่ให้เสียตังค์
เรียนฟรี
นะคะ เรียนฟรีค่ะ
เรียนฟรี2 ปีแล้วสามารถไปเรียนต่อเนี่ยอุ้ย
2 ปีค่ะ แล้วได้วุฒิ เรียนจบแล้ววุฒิม.6 นะคะ แล้วสามารถเรียนต่อทางประเทศของเขาสามีของเขาได้
ไป เรียน
ก็รุ่นแรกสกรีนแล้วจบแล้ว รุ่นที่2ก็เอาคนที่พลาดโอกาสเมื่อกี้
โอ้เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์ต่อชุมชน
มาเรียน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ใช้เลยนะคะชีวิตประจำวันนะคะ
อ๋อนี่สำคัญ
แม่ค้าพ่อค้า
อืม
นะคะ ก็
ครับ
เรายังมีแรงจูงใจอีก เราต้องการให้เขาใช้อย่างต่อเนื่อง งานมรดกโลกปีที่แล้ว
ครับ
เราก็ได้รับเกียรติจากทาง เทศบาลให้เราไปแสดงนะคะ
อืม
ละคร
แสดงเป็นภาษาอังกฤษ
ละครเวทีเขาเรียกละครเวทีนะคะ
อ๋อแล้วละครเวที
ละครตำนานพื้นบ้านผาแดงนางไอ่ภาคภาษาอังกฤษ
เออผมผ่านตาอยู่เคยได้ชม
ถูกค่ะถูก เราแสดงงานทุ่งศรีเมืองประจำปีงานทุ่งศรีเมือง
อ๋อเยี่ยมครับ
เราไปแสดงที่กระทรวง
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เผอิญว่าเด็กในระบบเขาแสดงซึ่งไม่เป็นเรื่อง ผิดปกติ แต่นักศึกษากศนเราเนี่ยไปแสดงที่กระทรวง ปรากฏว่าเราได้รับการยอมรับนะคะเรา
อืม
ท่านปลัดกระทรวงดีใจมากแล้วก็นั่นมากขอบคุณทางเราที่ได้ให้โอกาสชาวบ้านนะคะแล้วก็มาแสดงงานมรดกโลกด้วยเมื่อกี้นะคะ
ครับ อ่า ครับครับ พอพูดถึงตรงนี้ผมเคยได้ชมเคยเห็นอยู่ที่เวทีอ่ะเวทีไอ้งานมรดกโลก
เคยเห็นไหมคะค่ะผาแดงนางไอ่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาเดี๋ยววกมาที่ท่านผอ.เพิ่มมานิดนึง
ครับ
แล้วไอ้ของเราระยะสั้น ระยะสั้นนี่ เรียนเสาร์อาทิตย์นะฮะเรียนที่นี่เลย
เรียนที่นี่เลยครับ
เรียนที่นี่เลยไม่มีการสกรีนคนนะครับ
เรียนฟรี ไม่มีฮะมาสมัครก็
มีไหม
เปิดสอนได้เลย
แล้วมันมีคนเต็มหลักสูตรนี้เต็มตลอดไหมฮะ
ก็
ที่เปิดมา
บางครั้งก็เต็มบางครั้งก็ขาดบ้างเนื่องจากว่า
ก็รู้แหละชีวิตคนในเมืองเนาะ
อาจ ครับก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะมาเป็นประจำ
บางที เอาละทีนี้ผม
แต่ ในเรื่องของ นอกจากระยะสั้น 30 ถึง 200 ชั่วโมงแล้วก็ยังมีกลุ่มสนใจอีก30 ชั่วโมงในระยะเวลาที่สั้นๆลงมาอีกก็นี่แหละเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยครับ
มีอะไรมั่งของท่าน อ๋อ
นอกจากวิชาชีพอย่างอื่นนะฮะแต่ว่าเรื่อง เรียนภาษาอังกฤษเนี่ย
เรียนเฉพาะเลยเจาะจงเลย
ครับจะจบเพื่อที่ให้เข้มข้น
ล่ะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็คอยติดตาม
ครับ
ข่าวสารจากทางเราที่จะแจ้งไปนะฮะตามสื่อช่องทางที่ท่านว่าถึงเอาละครับแม่กับรายละเอียดที่ท่านทั้งสองได้นำมาพูดคุยผ่านทางรายการกับโครงการดีๆอย่างนี้ เดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้ ฝากอะไรไปถึงท่านผู้ชม นะฮะที่กำลังชมรายการของเราอยู่ที่ มีความรู้สึกว่าโอ้เริ่มอยากสนใจอยากจะยังไงนี่ก็ฝากเดี๋ยวให้ทีละท่านนะฮะแล้วก็จะจบลงที่ท่านผอ.หนองหานครับเชิญท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับในส่วนของ การเรียนหลักสูตรระยะสั้นภาษาอังกฤษเนี่ย ตอนนี้เรามีครูต่างชาติอยู่4คน
ครับ
แล้วเมื่อ2วันที่แล้วก็มาสมัครอีกคนหนึ่งเป็นอาสาสมัครจบปริญญาโทมาจากอเมริกา ส่วนใหญ่แล้ว ครูที่เรารับสมัครนี่จะมาจากอเมริกากับนิวซีแลนด์
ครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่นะครับสนใจอยากจะเรียนเรื่องภาษาอังกฤษ ก็ติดต่อมาได้ที่กศน.อำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งเราจะจัดกลุ่มสอนทุกเสาร์อาทิตย์ครับสถานที่เรียนก็เรียนอยู่ที่กศน.อำเภอเมืองนี่แหละครับกับห้องสมุดประชาชนกับศูนย์อาเซียนศึกษา
ครับ
เรียนฟรีครับ ถ้าท่านมีเวลามาก็มาได้ทุกเมื่อครับมาสมัครได้ครับขอบคุณมากครับ
ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายแต่มีค่ารถของตัวเองนั่น
ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะอาจารย์ท่านผอ.หนองหาน
ค่ะอยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกๆท่านได้มองเห็นเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการใช้ภาษานะคะ ว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะนะคะเรากำลัง เข้าสู่อาเซียนอย่างเต็มรูปแบบแล้วล่ะคะมันมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ปริมณฑลของอำเภอเมืองหรือน้องที่อยู่ต่างอำเภอนะคะถ้าท่านสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของการใช้ภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ติดต่อนะคะไปยังกศน.อำเภอซึ่งเรามีศูนย์อาเซียนกศน.ประจำอำเภอทุกอำเภอทั้ง20อำเภอนะคะก็อยากฝากไว้ค่ะพวกท่านเห็นความสำคัญของตรงนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ที่พูดถึงเนี่ยระยะสั้นระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ทุกเงื่อนไขนี่สามารถสมัครติดต่อสมัครได้ที่
ที่กศน.
กศน.
อำเภอค่ะ
ที่อยู่ประจำอำเภอ
อำเภอ
อำเภอ
ทุกๆอำเภอ
ใช่ครับ
ค่ะ
20 อำเภอ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะอยากจะ ฝากไปถึงทุกท่าน ตอนนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นแล้วล่ะที่เราจะต้องเรียน นะฮะ เรียนภาษาอังกฤษให้คล่องแคล่ว นะฮะเพื่อประโยชน์ ในการใช้ชีวิตประจำวันประตูบ้านของเราเปิดแล้ว นะฮะการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญครับครับวันนี้เราได้สาระและประโยชน์จากท่านผู้อำนวยการวิษณุกศน.อำเภอเมืองและก็ท่านผู้อำนวยการนวลชวีกศน.อำเภอหนองหานนะที่ให้เกียรตินำเรื่องราวดีๆมาพูดคุยกับทางรายการครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวณัชชานวลลมค่ะ ครูกศน.อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ ในส่วนของการสอนภาษาอังกฤษนะคะของกศน.เราจะสอนเน้นไป ในเรื่องของ conversation ค่ะ การสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ การที่ เราจะได้พูดกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะ ชาวต่างชาติที่มาอยู่จังหวัดอุดรธานีก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะนะคะ หลายคนก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับชาวต่างชาติตัวจริง แล้วก็ จะได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับเขาค่ะ ในส่วนของลูกศิษย์กศนนะคะ ก็เรามีตั้งแต่อายุ 15 ปีถึง 60 ปีค่ะ นะคะ ก็จะมีในส่วนของนักศึกษาวัยรุ่นนะคะ วัยผู้ใหญ่ วัยทำงานนะคะ บางคนก็มาเรียนได้ในวันเสาร์อาทิตย์ นะคะ ซึ่งก็จะมีสอนที่นี่นะคะ ในส่วนของที่มาเรียนได้ในวันปกติ เราก็จะสอนวัน พฤหัสกับวันศุกร์ที่กศน.ตำบลหมากแข้งค่ะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ตอนนี้ AEC ได้เปิดแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากให้ชาวอุดรหรือว่าจะเป็นชาวจังหวัดอื่นๆก็ตามนะคะ ที่สนใจในด้านภาษาอังกฤษ อยากจะพัฒนาทักษะ ในด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนี้นะคะ ต่างประเทศเขาก้าวหน้าไปมากแล้วนะคะ ในด้านภาษาอังกฤษ เราจะต้องตามให้ทันค่ะ ตามโลกให้ทัน ถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษ มีทักษะในการพูด ฟังอ่านเขียนภาษาอังกฤษ คุณก็จะมีอนาคตในการทำงาน มีโอกาสในด้านอาชีพเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของการจัดการเรียนการสอนก็พูดนะนี่คือการให้บริการประชาชน
ครับ ครับ
ในด้าน ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ
เอาละฮะท่านผอ.มีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ณเวลานี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่อง โครงการนี้ฮะเชิญครับ
ครับก็ในเรื่องของภาษาก็อยากฝากไว้ว่าจริงๆแล้วภาษานี่มันเป็นธรรมชาตินะครับในการที่คนเราจะมนุษย์เราที่ผมบอกว่าต้องใช้ธรรมชาติในการสอนเกิดจากการฟังแล้วจึงค่อยพูดได้นะครับคนลูกหลานของเราไปเกิดอยู่ที่ไหนเขาก็ได้ยินเสียงแบบไหนเขาก็จะเปล่งเสียงออกมาแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ถ้าเราเป็นไปได้เราต้องสอนลูกฝึกไม่ต้องกลัวว่าเขาจะพูดภาษาไทยหรือภาษาอีสานไม่ได้นะครับตั้งแต่เล็กๆเราก็พยายามที่จะสอดแทรก ภาษาอังกฤษเข้าไปโดยการฟังให้เขาดูการ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษนะ ให้ดูการ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็จะซึมซับครับแล้วก็เวลาเขาเปล่งเสียงออกมาจะเหมือนเจ้าของภาษาแล้วก็การ์ตูนนี่มันเป็นสื่อง่ายๆที่พอมองเห็นภาพแบบนี้เขาเปล่งเสียงแบบนี้หมายความว่าไงโดย
แล้วก็ฟังสำเนียงไปด้วย
ผู้ปกครองพ่อแม่หรือครูไม่ต้องสอนเขาจะเรียนรู้ได้เองนะครับคือเรียนให้จัดการเรียนด้านภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษรวมถึงภาษาอาเซียนอื่นๆนะครับที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับตอนนี้ก็ทราบว่าหลายหลายประเทศเข้ามาอยู่ในอุดรของเรา
ครับ
นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่นอกจากเขามาเรียนรู้ภาษาไทยกับเราแล้วเราก็ควรที่จะรู้ภาษาของเขาด้วยครับ
ครับผม ก็ น่าเสียดายนะเวลาค่อนข้างมีน้อยในเรื่องการสนทนาท่านผู้อำนวยการ ก็ขอขอบพระคุณนะฮะที่ให้รายละเอียดมันครอบคลุมเลยทีเดียวกับเรื่อง โครงการนี้โครงการอาเซียน นะฮะอันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ
ครับ เลยครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมฮะหมดเวลาแล้วฮะจำเป็นต้องขอลำลาด้วยเวลาเพียงแค่นี้ขอขอบคุณมาถึงผู้ให้การสนับสนุนรายการสมาคมกีฬาจังหวัดแห่งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุดรธานีขอบคุณไปที่PC Cowboy Town และก็ NiceSound and Studio นะขอบคุณไปที่ สถานีวิทยุ FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์วันนี้ ผมกิติพัฒน์อินทิราชและรายการ TALK TODAY ล่ำลาไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับลาแล้วฮะสวัสดีครับ